ปีห้าเก้าปลายปีห้าเก้า ปีนี้นะสอง ตัวเลขการรีบมาพอดี
ครับอาจารย์
มีวันไหล
มีความยินดี เพราะว่า
ใครใครก็ถามไปไหนบอกไปรับแฟนแฟนเขาลูก
เอาตัวน้อยๆมาทั้งพี่เด้อเอาตัวใหญ่ไปทั้งในใน ตัวใหญ่ข้างในเลยไป เอาเอาอีนั่นมานี่เอาอีแจกมานี่เลย ไป แม่ก็เรียบร้อย ให้คุณโต้ง อ่าโน้ตโน้ตบอกคุณโต้งที่ทำยังไงอ่ะอ่านี่ถือพานไว้พาน เออ เออ
พี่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 
มัดใส่กันเลยเออ เออ
ไม่เห็นลูก อยู่นี่
หานมกำลังกินนม เขาไปถ่ายใน
อะไรนี่แหละไม่ต้องกลัว
แล้วป้าแจ่มดิเดี๋ยวป้าแจ่มมาคุยด้วย
เอาแจกมาหน่อย เอาได้ไหม
เอาป้าแจ่มมาเลย
เอาแจกมาหน่อย
ป้าแจ่มไม่ได้ใส่บูทเหรอ เด็กเลย
หาน้องมา
ไกลเลยก็ได้ ป้าแจ่มไป ป้าแจ่ม
เหมียวลูกหนูเอาตัวโน้มาถ่ายคู่หน่อย
ตัวใหม่มาตัวเล็กมาก
มาคุยกัน
ไปได้ไหมเออ เลย มองกล้องนิดนึงค่ะ
บังบังพี่พี่เหมียว อ่ะให้อยู่แนวเดียวกัน
ครับ
ลูกลูกช้างเชือกใหม่เชือกที่เกิดมาใหม่เนี่ยฮะมีความเป็นมาไงครับ
ก็ จริงๆตัวเนี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะออกวันนี้นะครับคือไม่มี ไม่ไม่มี แววเลยว่าจะออกลูกวันนี้นะครับ ก็เมื่อคืนตอนตีสองเนี่ยก็ออกมานะครับ เราก็ดีใจเราก็ดีใจมากนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลมงคลของเรานะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ ฟ้าแจ่มเนี่ยอยู่กับเรานะครับฟ้าแจ่มเนี่ยต้องการนมในระยะเวลาสองปีเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้แม่ทั้งหมดเนี่ยหกเชือกแล้วนะครับที่ป้อนนมให้กับฟ้าแจ่มเรา ส่วนที่ พิการเนี่ยนะครับ ก็เป็น เวลาที่ดีสำหรับเขานะครับแล้วก็สำหรับสวนของเรา ซึ่งเป็น สิ่งที่เรา เป็นสัตว์ที่มงคลของประเทศเรานะครับก็อยากให้ มีการขยายพันธุ์ให้มากที่สุดนะครับและในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็ได้รักษาฟ้าแจ่ม ให้รอด ให้รอดฝั่งให้ได้ครับ
ครับจากอาการล่าสุดของฟ้าแจ่มตอนนี้เป็นยังไงครับ
อาการล่าสุดของฟ้าแจ่มนะครับตอนนี้ก็ ยังยังคงกายภาพอยู่นะครับกายภาพบำบัดอยู่ก็มีว่ายน้ำอาทิตย์ละครั้งแล้วก็พัฒนาการของกล้ามเนื้อก็ดีขึ้นดีขึ้นมาตามลำดับนะครับได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ครับ